เก๋งอีโคนะ ราคาไม่เกิน สองแสนห้าหมื่น บาทนะคะ ต้องคันนี้เลยนะ กับ NISSAN ALMERA นะคะ ทุกคนขนาดเป็นสีดำแบบนี้นะ ยังไม่มีรอยนะ ไม่มีรอยไม่เท่าไหร่ ไม่มีรอยขนแมวด้วยทุกคนเห็นไหม บอกเลยว่าเจ้าของเดิมนะคะ ดูแลดีมากนะ ใครอยากได้คันนี้นะ ต้องติดตามเลยค่ะ เพราะว่าคันนี้ผ่อนแค่ สี่พัน กว่าบาทตลอดอายุสัญญาไปเลย และที่สำคัญใครสะดวกตัดสดนะ คันนี้ราคาแค่ สองแสนสี่หมื่นสองพัน นะคะ สองแสนสี่หมื่นสองพัน นะ และที่สำคัญผ่อนแค่ สี่พัน กว่าบาทตลอดอายุสัญญาไปเลยจ้า ให้ดูตั้งแต่ด้านหน้านะทุกคนเป็นสีดำนะ ตัดกับโครเมียมแบบนี้นะคะทำให้โลโก้ nissan ด้านหน้านะคะ เด่นมากเลยนะจ๊ะ และที่สำคัญคันนี้น้องเพิ่งเข้านะคะ เดี๋ยวเน่ๆนะ ดูแลตาไฟให้ เดี๋ยวขัดให้ใสปิ๊งเลยนะคะ ให้ดูด้านล่างทุกคน ล้อ ล้อเขาแต่งมาเห็นปะ ล้อนะ เป็นแม็กอะไรนะคะ ที ซี แม็กเป็นแม็ก ที ซี นะทุกคน สวยมากนะคะ และยางเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งสี่เส้น ตรงนี้มีไฟเลี้ยวด้านข้างมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ กระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ใครอยากได้คันนี้และจองคันนี้กับเนเน่นะ เดี๋ยวติดฟิล์มให้ใหม่รอบคัน ย้ำว่าติดฟิล์มให้ใหม่รอบคันนะคะ และที่ด้ามจับมีที่กันเล็บมาให้ด้วย เพราะเวลาเราสอดมือเข้าไปนะ เนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหมมันเป็นรอยนะ เพราะฉะนั้นเขาเลยต้องมีไว้นะคะ มีที่กันเล็บไว้นะจ๊ะ คันนี้นะ ใครเป็นแบบสายขับเก๋งนะคะ ขับแบบที่ทำงานข้าราชการเนาะ อยากได้เล็กๆนะคะ ประหยัดน้ำมันคันนี้ได้เลย และราคาเบาๆด้วยนะคะ หรือว่าเอาจริงๆนะ นักศึกษาขับได้เลย เพราะว่าราคาผ่อนต่อเดือนแค่ สี่พัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ย้ำว่า สี่พัน กว่าบาทนะ และผ่อนตลอดอายุสัญญานะทุกคน คันนี้นะ นักศึกษาที่แบบงบน้อยๆ ออกคันนี้ได้เลยนะคะ และนี่ค่ะ ด้านล่างแอบเปิดไว้ไง เพราะว่ามันต้องเปิดจากข้างใน ตรงนี้นะ พอโลโก้เขาเนี่ยที่เป็นโครเมียมเห็นไหม มันก็จะเด่นมากเลยว่าเป็นอเมร่านะคะ มีไฟเบรกดวงที่สามมาให้แล้ว เดี๋ยวให้ดูภายในว่าเก็บของได้เยอะมากนะคะ ด้านหลังนะเก็บของได้เยอะมากทุกคนเห็นความกว้างของเขาไหม ถ้าเป็นนักศึกษาเนาะไปเรียนเนาะ ขนสมุดขนหนังสือขนเสื้อผ้าไปเปลี่ยนนะ เวลาไปเที่ยวกับเพื่อนยังได้เลยนะเนี่ย แล้วเดี๋ยวให้ดูด้านล่างนะคะ ว่าเขาให้อะไรมาบ้างให้ดูด้านล่างนะ นี่เลย มียางอะไหล่นะคะ แล้วก็มีอุปกรณ์การเปลี่ยนยางมาให้แล้วเรียบร้อยนะจ๊ะ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูรอบๆเลยนี่ บอกแล้วว่าเป็นสีดำนะ อุ้ยแอบเห็น ท่อแต่งนะ ท่อแต่งนะทุกคนเห็นไหม ท่อแต่งนะ ปลายไดมาเลยนะ ปลายไดมาเลยนะคะ เนี่ยบอกแล้วว่าเป็นสีดำนะ และปกติสีดำนะทุกคนจะเห็นเป็นรอยขนแมวง่ายมาก แต่คันนี้ไม่มีนะคะ และนี่เลยด้านหลังนั่งสบาย บอกแล้วด้านหลังนั่งสบายนะคะ แล้วจะบอกว่าด้านหน้านะ ออกแบบมาดีมาก ด้านหลังก็เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่ ด้านหน้าก็เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะ และคันนี้นะคะ เลขไมล์น้อยมาก เป็นรถปี สองพันสิบสาม ที่เลขไมล์น้อยมากทุกคนนี่นี่ให้ดู มาดูกันเลข มาดูเลขไมล์กันเลยค่ะ แปดหมื่นเก้าพันสองร้อยสิบสี่ กิโลเมตรเท่านั้น แปดหมื่นเก้าพันสองร้อยสิบสี่ กิโลเมตรเท่านั้น คันนี้นะคะเป็นเกียร์อัตโนมัติขับกันง่ายๆชิวๆเลยนะทุกคน ขับกันง่ายๆชิวๆเลยนะคะ ย้ำว่าขับง่ายและผ่อนง่ายผ่อนเบา ราคาผ่อนต่อเดือนผ่อนแค่ สี่พัน กว่าบาทเท่านั้น และผ่อนตลอดอายุสัญญาไปเลย ตลอดอายุสัญญาไปเลยกับราคาแค่ สี่พัน กว่าบาทนะคะ หรือว่าใครนะที่มีงบหน่อย อยากตัดสดนะคะคันนี้นะ ตัดสดได้เลยที่ราคา สองแสนสี่หมื่นสองพัน บาทค่ะ สองแสนสี่หมื่นสองพัน บาทนะ เป็นรถปี สองพันสิบสาม ที่สวยมากเลยนะทุกคน เจ้าของเดิมดูแลดีมาก และที่สำคัญ ร้านเรานะคะ รถที่เข้ามาทุกคันนะ ดูแลกันอย่างดีนะ ก่อนเอามาขายนะ เช็คทุกจุดทุกมุมนะคะ คัดสรรกันอย่างดีแน่นอนนะทุกคนนะ เดี๋ยวจะพาไปดูกันต่อที่ห้องเครื่องค่ะ ภายในสวย ภายนอกสวย ห้องเครื่องก็ต้องสวยด้วยนะคะ นี่เลยค่ะ ให้ดูที่ห้องเครื่องเลย ตามสไตล์ nissan นะเนาะ ด้านข้างก็จะแขวนแบบเล็กๆนะคะ และนี่ห้องเครื่อง หนึ่งจุดสอง นะคะ เป็นเครื่องเล็กๆนะทุกคน เครื่องประหยัดน้ำมันนะคะ คันหน้าไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมนะ ทุกอย่างเดิมๆหมดเลยนะ สีก็เดิมๆทุกอย่างเดิมหมดนะคะ ทุกคน เคาะฟังได้เลย ใครนะที่อยาก walk in มาดูรถนะคะ ร้านเรามี สอง สาขาจ้ะ มีที่อำเภออรัญประเทศจังหวัดสระแก้ว และที่บ้านเก่าซอย สิบสอง อำเภอพานทอง จังหวัดชลบุรีค่ะ ทุกคนจ๋า ถ้าลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดไม่ต้องเสียใจจ้ะ ทำสี่ขั้นตอนง่ายๆนะคะ จองผ่านออนไลน์เช็คเครดิตฟรีนะคะ จัดไฟแนนซ์ฟรีและส่งรถฟรีทั่วไทยไม่ว่าลูกค้าอยู่จังหวัดไหนเราก็มีส่งถึงหน้าบ้านนะคะ และนี่ถ้าลูกค้าชอบคลิปนี้ชอบรถสวยๆแบบนี้นะ กดไลค์กดแชร์ให้เนเน่หน่อยและอย่าลืมโทรหาเนเน่ค่ะถ้าชอบนะ เบอร์ปักหมุดไว้ให้ที่ด้านล่างค่ะ ศูนย์ เก้า เจ็ด สี่ สอง สาม หก ห้า ห้า หก และเบอร์ ศูนย์ หก เอ้ย ศูนย์ หก สี่ สอง สอง สาม ห้า หก ห้า หก นะคะ รีบไปหน่อยทุกคนอาจจะมีสับสนในเบอร์โทรนะคะ ทุกคนอย่าลืมโทรเข้ามาจองนะคะที่รักจ๋าและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่างที่เนเน่บอกนะคะ เป็นกำลังใจให้เรานิดนึงเนาะนึกถึงรถบ้านนึกถึงรถสภาพดีๆสวยๆแบบนี้ต้องนึกถึงเนเน่ค่ะจำหน้าเด็กอ้วนไว้เลยนะ สมชายคาร์เซ็นเตอร์รถไม่ดีที่นี่ไม่ขายจ้า สวัสดีค่ะ